สวัสดีแฟนมวยทุกท่านครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอทัศนวิเคราะห์ข้อมูลก่อนเกมการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยช่อง 3 ประจำวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 นะครับมวยรายการนี้ทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเริ่มแข่งขันกันในเวลาเที่ยง 20 แล้วก็ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 เวลาเที่ยง 20 เช่นกันนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ครับฝากแฟนมวยด้วยครับสปอนเซอร์ใจดีของเรามวยพักยก 118 นะครับแฟนมวยท่านใดหาที่ออกตัวบังทุนหาที่ลุ้นที่เชียร์นะครับ แนะนำนะครับมวยพักยก 118 เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเรทราคาดีที่สุดในชั่วโมงนี้ครับเล่นง่ายออกตัวได้ทุกยกเรทราคาเดียวกันกับสนามและช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 5% ให้กับสมาชิกทุกท่านทุกคนด้วยนะครับสนใจอยากเป็นสมาชิก add ไลน์ไปที่ @pk118 @pk118 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ไปดูที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดประจำสัปดาห์นี้ครับรุ่นเล็กนะครับพิกัด 105 ปอนด์หนุมานมนูนอินช่วยเจอกันกับเพชรอนันต์ทอพาน47หนุมานมนูนอินช่วยนะครับปีนี้15 ปีสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยจังหวัดชลบุรีประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับอาวุธมีทุกลูกเตะขวาต่อยขวารุนแรงปั้มตีแข็งแกร่งเก๋าเกมพอตัวนะครับสับศอกฟันสวนแรงหลักเหลี่ยมเชิงมวยไอคิวสมองมวยดีนะครับฟอร์มหลัง แพ้นกยก 3 พยัคฆ์ร่มเกล้าศักดิ์ชัยโชติในศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 ครับต่อยไว้ 103 ปอนด์แล้วก็มีเสมอกับชนะเพชรเกียรติยอดยิ่งครับในศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 ต่อยไว้ 103 ปอนด์ชนะนกยก 4 เปลวสีเงินยออันดามันครับในศึกมวยไทยพันธมิตรเช่นกัน 30 มกราคม 2566 ต่อยไว้ 105 ปอนด์คู่ชกครับเพชรอนันต์ทอพาน47อายุ 16 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับมวยจังหวัดยะลาซ้อมที่ค่ายมวยสดบินหลายิมนะครับประเภทบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะนำต่อยตามนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงวงในแทงเข่าปั้มตีเหนียวแน่นฟอร์มสดครับมีฮึดตลอดขยันออกอาวุธบู๊สู้ดีหัวจิตหัวใจเกินร้อย ฟอร์มสดฟอร์มแรงครับฟอร์มหลังชนะนกยก2แสนแสบหมูปิ้งอร่อยจุงเบยในศึกจ้าวมวยไทยเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2566 ต่อยไว้ 105 ปอนด์ แล้วก็มีชนะนกยก 3 GMBS มวยไทยครับในศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2566 ต่อยไว้ 103 ปอนด์ชนะนกยก 3 เปลวสีเงินยออันดามันในศึกมวยไทยพันธมิตรครับ 21 พฤศจิกายน 2565 ต่อยไว้ 102 ปอนด์คาดว่าครับคู่นี้เลทจะเปิดอยู่ที่เพชรอนันต์ทอพาน47 ครับเป็นต่อในราคาราวๆ 3-2 มุมมองทัศนะผมชอบที่เพชรอนันต์ทอพาน47 นะครับกำลังสดกำลังแรงอาวุธหนักแรงทุกลูกลุ้นนับลุ้นน็อกได้จะชนะหนุมานมนูนอินช่วยครับ คู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรปวลิต TBM ยิมเจอกันกับลักชุมพรท่าแซะยาสัตว์ในพิกัด 125 ปอนด์ครับเพชรปวลิต TBM ยิมอายุ 19 ปีสูง 175 เซนติเมตรมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวย TBM ยิมครับเป็นมวยถนัดขวาประเภทเข่าในเหนียวแน่นนะครับวงนอกมีเตะมีต่อยเดินขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันขยันออกอาวุธปลายแข็งแกร่งรูปร่างสูงใหญ่ยาวครับฟอร์มหลังชนะคะแนนนลินเดชไหทองคำในศึกเจ้ามวยไทย 29 เมษายน 2566 ครับต่อยไป 120 ปอนด์แพ้คะแนนพายพยัคฆ์สสมหมายในศึกเจ้ามวยไทยครับ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ต่อยไป 120 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนสนามชัยเลขาก๊อปไปริ้วใน ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับ 11 ธันวาคม 2565 ต่อยไว้ 118 ปอนด์คู่ชกครับลักชุมพรท่าแซยาสัตว์หรือว่าจากตาเล็กเงาะบางกะปิครับ 27 ปีสูง 165 เซนติเมตรมวยจังหวัดชุมพรซ้อมที่วิไลพละชุมพรครับ เป็นมวยถนัดซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งนำปั้มตีแข็งแกร่งต่อยหมัดฟันศอกแรงหลักเปลี่ยมเชิงมวยไอคิวสมองมวยดีต่อยหมัดฟันศอกคมเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงผ่านเบอร์ดีเจอเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับ ฟอร์มหลังชนะคะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยในศึกเจ้ามวยไทยครับ 22 เมษายน 2566 ต่อยไว้ 120 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนชนะเลิศ PK แสนชัยมวยไทยยิมในศึกเจ้ามวยไทยครับ 25 มีนาคม 2566 ต่อยไว้ 122 ปอนด์ชนะน็อกยก 5 กรุงไทยทีเด็ด 99 ครับในศึกมวยไทยพันธมิตร 7 พฤศจิกายน 2565 ต่อยไว้ 118 ปอนด์คู่นี้ผมคาดการณ์ว่าเลทจะเปิดที่เพชรปวลิตครับในฐานะที่เป็นมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาว แล้วก็ สภาพร่างกายสดนะครับน่าจะเป็นต่อในราคาราวๆ 19 คู่นี้ผมชอบที่ลักชุมพรท่าแซะยาสัตว์ครับ เก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่าอาวุธหนักแรงทุกลูกฟอร์มโดยรวมดีกว่าจะเป็นฝ่ายชนะเพชรปวลิต TBM ยิมครับ คู่เอกประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่น 110 ปอนด์รุ่น 118 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยระหว่างขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนเจอกันกับเพชรก้องฟ้า TBM ยิมครับ ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนครับปีนี้ 17 ปีสูง 166 เซนติเมตรมวยจังหวัดขอนแก่นซ้อมที่ค่าย ทำการฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่ค่ายครูโต้งมวยไทยยิมจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ลงมาทำน้ำหนักที่ค่ายบูมเด็กเซียนลำโพ 33 นะครับเป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องวงนอกดีวงในได้ตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงวงในล็อกลัดเด้งตีเหนียวแน่นต่อยหมัดฟันศอกแรงครับแฝดผู้น้องนะครับฟอร์มหลังแพ้นอกยกหนึ่งหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวินาในศึกวันลุมพินีเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2566 ครับต่อยไว้ 116 ปอนด์ก่อนนั้นชนะคะแนนทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ในศึกมาตุภูมิมวยไทยครับ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2565 ต่อยไว้ 116 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนยอดบัวงามลักกี้บันเทิงในศึกมวยไทยพันธมิตร เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ต่อยไว้ 113 ปอนด์คู่ชกกับเพชรก้องฟ้าทีบีเอ็มยิมอายุ 21 ปีสูง 173 เซนติเมตรมวยจังหวัดพังงาสอนที่ค่ายมวย TBM ยิมถนัดขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธมีทุกลูกนะครับวงนอกดีวงในได้ดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแม่นคมใจเกินร้อยเก๋าเกมพอตัวหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ สมองมวยดีนะครับฟอร์มหลังชนะคะแนนมังกรยูฟ่าบูมเด็กเซียนในศึกท่อน้ำไทยครับ 26 มีนาคม 2566 ต่อยไว้ 117 ปอนด์ชนะคะแนนเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมในศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ 22 กุมภาพันธ์ 2566 ต่อยไว้ 117 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนฉลองชัยเลขาก๊อฟแปดริ้วในศึกมวยไทยพลังใหม่ 14 ธันวาคม 2565 116 ปอนด์นะครับคู่นี้ครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่นะครับคนหนึ่งสดนะครับขุนศึกน้อยจะได้สดส่วนเพชรก้องฟ้าจะได้เก๋าหน้าเสือสภาพแวดล้อมอยู่ที่ขุนศึกน้อยครับ มุมมองทัศนะผมชอบที่ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะครับทำนิดทำหน่อยราคามันไหลนะครับน่าจะเป็นฝ่ายชนะเพชรก้องฟ้าที่เบมยิมไปได้ครับปิดท้ายที่คู่ที่ 4 ของศึกเจ้ามวยไทยประจำสัปดาห์นี้ครับจรัสชัยส.อัธชัยเจอกันกับช่วยชาติช้างนครศรีหรือว่าซูมารุนฟาร์มพิกัดไว้ที่ 125 ปอนด์จรัสชัยอายุ 16 ปีสูง 175 เซนติเมตรมวยจังหวัดตรังซ้อมที่ค่ายมวยส.อัธชัยนะครับก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวเตะต่อยรุนแรงวงในคีบค้ำดันแทงยัดไส้แรงต่อยหมัดฟันศอกคมบูสู้ดีนะครับรูปร่างได้เปรียบ ฟอร์มหลังแพ้น็อกยก 3 หลงชุมพรท่าไส้ยาสัตว์ในศึกมวยไทยพลังใหม่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 126 ปอนด์ชนะน็อกยก 3 บัวลอยชายภูเก็ตในศึกมวยไทยพลังใหม่ 1 มิถุนายน 2565 ครับ 117 ปอนด์ส่วนช่วยชาติช้างนครศรี 18 ปี 178 เซนติเมตรนะครับ มวยนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยส.สมหมายถนัดขวาประเภทเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในล็อกลัดเด้งตีรุนแรงขวางหน้าแทงยัดไส้แรงฟันศอกคมบูดุดันเบียดเสียดสีไปปลายมีแผ่ววอมฟอร์มหลังชนะน็อกยก 2 เพชรสมบูรณ์เพชรบุญสม บอบุญสมควรถาวรในศึกมวยไทยพลังใหม่ 20 มีนาคม 2566 123 ปอนด์แพ้คะแนนเสือขาววินอุบลในศึกมวยไทยพลังมวยไทยพันธมิตรนะครับ 30 มกราคม 2566 129 ปอนด์แพ้คะแนนลมโชยส.ธีรพัฒน์ในศึกเจ้ามวยไทยครับ 31 ธันวาคม 2565 116 ปอนด์คาดการณ์ว่าคู่นี้เลทจะเปิดที่ช่วยชาติช้างนครศรีครับเป็นต่อในราคาราวๆประมาณ 5-3 ผมชอบที่ช่วยชาติช้างนครศรีจะชนะจรัสชัยส.อัธชัยครับ จบคลิปนี้นะครับฝากแฟนมวยที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์และก็กดแชร์กดติดตามนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยไว้ด้วยสวัสดีครับ